อ๋อเอ่อสวัสดีครับกลับมากับรายการ Rocker Game ถามกินเกียร์นะครับมาต่อกันภาคภาคสองกันเลยนะครับ ก็อยู่กับคุณเจ้าของรายการเลยครับแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าสวัสดีครับชื่อทีมครับ
อ่า
อ่า
ครับ
แป๊บนึงนะเอา
ก็จะมาเข้าสู่รายการกันโดยโดยการถาม ถามคนละหนึ่งข้อกัน นำผู้เข้ารายการเลยครับ
รับรับ
แป๊บนึงเดี๋ยวเอาไมค์ก่อน
อ้าว โอ้ย เขาอยากเป็นผู้โชคดีที่เป็นได้ รับสิ
ไปสั่งเขาเขาจะรู้ไหม
แต่ละคนนี่รับโคตรนานเฮ้ย
อืม ของไหนต้องชวนเลยคนอังกฤษมาถาม
น้องคนนี้เขาอยากถามเนี่ย คนเดิม ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไป ต่อดิ
อ้าวคนเดิมเลยครับ
เขาอยากออก
อะไรนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำก่อน
มาแล้ว ให้เขาเข้าไปค่อยกลับมาใหม่แล้วกัน
ยาวคนเดิมเลย
ยังไม่ได้ถามใครสักคนเลยสองนาทีแล้ว
เออครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับตอนนี้คุณก็ได้ถูกดึงเข้ามาในรายการล็อกเพื่อเกมถามเกมนะครับ จะมาถามคุณสองสองคำถามด้วยกันครับขอให้คุณแนะนำตัวเลยครับ ครับผมชื่อบอสครับ โอเคครับชื่อบอสและพร้อมพร้อมกับคำถามคุณควรยังครับ พร้อมแล้วครับ โอเคครับคำถามข้อแรกนะครับสมมติถ้าคุณอ่ะ จะเข้าห้องน้ำอ่ะผมจะให้คุณเลือกห้องน้ำที่โรงเรียนกับที่ห้างคุณจะเลือกที่ไหนครับ ที่ห้างครับ ทำไมคุณถึงเลือกที่ห้างเลยครับ สะดวกดี เลือกที่ ที่โรงเรียนมีคนแอบดูอ่าคราวนี้คุณล็อกเมอร์เกมครับเจ้าของรายการถามเลยครับ
ถ้าคุณมีแฟนคุณจะเอาแฟนแบบ อ้วนแต่นมเล็ก ผอมแต่นมใหญ่ เอาไงอะ
จุดจุด ปวดขี้เลย
ไม่รู้เนี่ย ให้ชื่ออะไรอยู่เนี่ย
ทำอะไรเลย
เป็นไง
ครับอยู่มั้ง อ๋อ
ตอบได้ยังเนี่ย
ลองมาเกมเนี่ยครับ
นะ
ผมถามแล้วครับคราวนี้คุณถามครับ
ถ้าคุณมีแฟนคุณจะเอาแฟนแบบไหน ว่าแต่นมเล็ก ขอแต่นมใหญ่ เอาไง
ใหญ่เนี่ย มันแน่อยู่แล้ว
ขอแต่นมใหญ่เลยเหรอ
มันแน่อยู่แล้วครับ
อ่า ไป ไป
มาเกมได้อ่านเลยไหมครับ
อ่า
แกหนักไอ้คนนี้ หลัก
ไปแล้ว ไป
ครับ
โหเมื่อกี้เน็ตหลุด
โอ้ จบเลย
คนนี้เขาอยากต่อ
ครับผม
สวัสดีครับ
อ่า
ครับ
ครับ ยินดีต้อนรับสู่คุณดาวอีกรอบหนึ่งก็เข้าสู่รายการล็อกเมอร์เกมถามเกมอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้ก็คำถามจะสั้นลงก็เหลือแค่สองข้อคนละหนึ่งข้อครับ คุณดาวชื่ออะไรนะครับ
อะไรนะครับ
คุณดาวครับคุณแนะนำตัวเลยครับ
ออมสินครับ
เอาคุณออมสินโอเคครับจำได้แล้วครับคุณออมสินนั่นเองครับเพราะคำถามคุณกลัวแล้วยังครับ
พร้อมแล้วครับ
อ่า
ครับผม สมมุติอะถ้าคุณ ผมให้คุณเลือกนะครับถ้ามีแฟน ตัวอ้วนกับตัวผอมอ่ะแล้วตัวเตี้ยตัวสูงคุณจะเลือกอะไรครับมีสี่ข้อเลยเนี่ย
เอา อ๋อเอามารวมกันใช่ไหม
ต้องมารวมกันทำไม
ไม่รวมไม่แค่
เอา
ให้เลือกหนึ่งคนครับหนึ่งชนิดเท่านั้นหนึ่งชนิด
เอา เอาจ่อยแล้วกัน
อะไรนะ
เอาจ่อยแล้วกัน
เอาใช่ ทำไมคุณถึงเลือกอะครับ
ไม่ไม่รู้
เราเข้าใจเราเข้าใจเด็กครับอ่าคราวนี้คุณล็อกเมอร์เกมครับ
ครับ อ่าถ้าคุณไปปล้นธนาคาร คุณจะทำยังไงมีสองทาง หนึ่ง คุณยอมมอบตัวกับตำรวจสองคุณหนีไปต่างประเทศ
อ๋อ
เอาไงอะ
มอบตัว
มอบตัว
เพราะยังไงก็ต้องเจอจับเหมือนเดิม
เนาะ
นี่
ถ้าเกิดแม่คุณรู้อะ แม่คุณจะเสียใจไหม ออย
โอเคครับมาก็ขอขอบคุณสำหรับที่เข้าร่วมรายการล็อกเมอร์เกมนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่งแขกครับ
แป๊บนึงถุงขาดยังไงวะลืมแล้ว
จบเลย
อ๋อคนไทยบินได้ เขาอยากเป็นคนไทย สวัสดีครับ
ครับ
ออย
อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการล็อกเมอร์เกมถามกินเกียร์นะครับคุณได้ถูกดึงเข้ามาคุณเป็นผู้โชคดีนะเนี่ยครับ ก็จะมาถามคำถามสองข้อสองข้อด้วยกันนะครับเดี๋ยวขอแนะนำตัวเลยครับ
ผมชื่อบาสครับ
โอเคครับชื่อบานนะครับก็พร้อมยังกับคำถามกวนๆครับ
เกือบออก
เกือบพร้อม
เกือบพอ โอเคครับผมถามเลยแล้วกันเลยครับ ข้อหนึ่งครับ ข้อหนึ่งนะครับก็คือ สมมติเนี่ยถ้าคุณอ่ะขับรถไปกลางทะเลทราย แล้วน้ำมันหมด แล้วคุณมองไปข้างๆคุณคุณจะเห็นเซเว่นอยู่ร้านหนึ่งคุณเหลือตังค์หกบาท สมมติคุณเหลือตังค์หกบาทและในในเซเว่นนั้น มีน้ำมันกับมาม่าถ้วยหนึ่งและคุณหิวสุดๆเนี่ยคุณจะเลือกอะไรก่อนครับ
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่นน้ำมันเถื่อน
อ๋อ
เลยนะ
เด็กปล้นเด็กปล้น
นี่พูดมีหลักการครับโอเคครับขอบคุณที่ตอบครับเอาคราวนี้ก็เราเมื่อเกมนะครับ
อ่าถ้าคุณมีตังค์อยู่หนึ่งล้านคุณจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ซื้อกระดม ไว้เก็บเอาไป
อะไรนะ
ซื้อตัวงานเก็บแม่งหมดเลยสัตว์
<laughs>
คิ้ว
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการตอบหรือเข้าร่วมรายการเราเมื่อเกมถามเกมนะครับเอาขอบคุณครับส่งแขก
คนไทยบินไม่เป็น
ไม่ใช่ไม่เป็น
เขาอยากบินไม่เป็นบ้าง เขาอยากเป็นคนไทยที่บินไม่เป็น
เต็มไม่ได้แบบเดิม
โอ้ย อืมอืม
อ๋อบินได้เลยครับ
โอ้ย
You spin my head right round right round ไอ้
รับหน่อยรับ หน่อยรับหน่อย
แล้ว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 นานจังเลย
เฮ้ยยังไม่
ไหลลาวได้แล้วบินเลย
ยังไม่คิดเลยอะยังไม่คิดเลยอะ นี่ปล่อยเขาไปเถอะ นี่
เย่บินแล้ว
ฮัลโหล
อ่าสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการด็อกเบอร์เกมถามเกรียนๆนะครับ ก็จะมาถามคำถามคุณสองข้อด้วยกันครับขอให้คุณแนะนำตัวหน่อยครับ
เอ่อสวัสดีครับผมเอ่อกับผมชื่อทิวนะครับมาจากรายการ แซด อาร์ ดี ครับ
โอเคครับ
เราเขียน
คุณพร้อมกับคำถามกวนๆสองข้อนี้ยังครับ
ได้
เอ่อพร้อมแล้วครับ
โอเคครับคำถามข้อแรกนะครับ ถ้าคุณขึ้นลิฟต์นะครับแล้วอยู่ดีไฟดับคุณจะทำยังไงครับ
ที่ที่ได้รับนะครับ
ครับผม
เอ่อแล้วขึ้นคนเดียวหรือว่า
คนเดียวครับ
นะคิดว่าคือแฟน
ลอง ก็ลองอาจจะลองจ้ากเลยนะ
ลอง ลองกลางเลยอ่าคราวนี้ก็คำถามข้อสองจากรายการด็อกเบอร์เกมครับถามเลยครับ
ขอเบาๆเสียงไม่เลยนะเสียงแค่หู อ่าถ้าคุณมีรถกับจักรยานคุณจะเอาอะไรและเพราะอะไร
อะไรนะฮะ
มอเตอร์ไซค์
ไม่ได้ยินนะฮะ
รอบ รอบเลยครับ
ขออีกรอบ
คุณจะเอามอเตอร์ไซค์หรือจักรยาน คุณจะเอาไปทำอะไรอ่ะ
อืมจักรยานครับ
ทำยังไง
ทำไมคุณถึงเลือกจักรยานล่ะครับ
มอเตอร์ไซค์มันแพงครับ
ไม่เป็นไร โอเคครับ
ครับ
รู้สึกคำถามนี้เริ่มแปลกไปเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบคุณจากที่เข้ามาร่วมรายการล็อกเมอร์เกมครับเกียนนะครับขอบคุณที่ร่วมรายการส่งแขก
ไทยบินได้
โอ้
โอ้ยชุดเป็นแหลกเลย
อ่า
เขาเป็นรายการรายการอะไรไม่รู้ อืม โหยแบบเพิ่งทักได้ปะเนี่ย
อืม
อ่าสวัสดีครับ เอาไว้
อ่าสวัสดีครับ
อ้าวไม่พูดอีก
เหมือนจะไม่มีไมค์นะ
มีอะไรวะเนี่ย
มี
อ่ะ
โอเคครับก็ขอยินดีต้อนรับสู่รายการล็อกเมอร์เกมถามเกียนๆนะครับ ก็จะมาถามคำถามคุณสองข้อด้วยกันขอให้คุณแนะนำตัวก่อนเลยครับ
แบบแบบหนึ่งแบบหนึ่ง เครื่องของเรา
อะไรนะฮะ
จนได้ครับ
โอ้ย
รู้สึก
น่าจะถามว่า คุณอยู่ผู้ชายดีกว่าไหม
ถูกดึงก็ดึงมือง่ายจริง
ดึงดึงมามั่วตัวหมดอ่ะ ขอคิดคำถามที่ก่อน
บินได้ซะ
โอ้ยบินก็บิน
เด็กบ้า เต็มเด็
เฮ้ยแม่มา
อะไรนะครับ
อ่าน
จบแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับก็ขอขอบคุณกับรายการ Rocker Game ถามเกรียนแล้วขอจบรายการ part part สองแค่นี้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีคุณ Rocker Game ด้วยครับ
ครับสวัสดีครับ